Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับผม Team of the Season ชุดแรกครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดู Team of the Season ชุดแรก นี่เลยครับผม นี่เลยครับ ตัวที่น่าสนใจก็มีคาบาคาเฟรองเกนฟาซิโอนี่วิ่งช้าเป็นเต่าเลย แล้วก็โกเยอรมันชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก มีแซนซอน อ่า โจนาธานเวียร่า ซี เอ็ม ของสเปนน่าสนใจ เยนเซน ปัสซินี่ ตัวอิตาลีก็มีประมาณนึงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมลีกแบบ ลีกอื่นมากกว่า โอเค เอาเป็นว่าอันนี้คือไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราครับผม แต่ว่าอยากได้การ์ดสีฟ้าทองครับ เดี๋ยวเราจะเปิดสักสักห้าแพ็คสักห้าแพ็คพอดีมีแพ็คลดราคาอยู่ เดี๋ยวเราจะเปิดสักห้าแพ็คโอเค มา รอเฮียอะไรล่ะครับ นี่ครับผมแพ็คสองหมื่นครับผม แลหกตัวมันไม่จำกัดด้วยนะ มันไม่ได้ไปเขียนด้วยว่าจำกัดกี่แพ็คกี่แพ็คอะไรสองหมื่นจริงๆแพ็คนี้มันไม่ควรจะสองหมื่นนะ ตามความคิดผมนะ เพราะว่ามันหกโกหกแลอ่ะ มันเท่า Prime มันเท่า Prime Player Pack อะแพ็คสี่หมื่นห้าอันนี้แต่ว่านี้ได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 ้หกโกหก หกแลอ๋ออาจจะเป็นสาม สามโกไงสามโกแล้วก็สามแรงเงินไงโอเคไม่เป็นไรเราจะเปิดสักแสนหนึ่งสักแสนหนึ่งโอเคมา แพ็คแรกจัดไปครับผมไม่ต้องนับแพ็คแรกจัดไป มาลูก กาสีฟ้ามาลูก กาสีฟ้ากาสีฟ้า สีฟ้าไม่ละมึงไอสัตว์ ใครเนี่ยโอ้โหเบนเดอร์ หนักเลยตัวนี้ หนักเลยมาคอลอนโซ เก็บไม่ให้หมดครับผม เก็บให้หมด จะได้ไหมเนี่ยกูจะได้มึงคิดว่ากูจะได้การ์ดสีฟ้าไหมเนี่ยไอสัตว์ดวงกูเนี่ย อ่าเอาเข้า อ่า transfer list ไว้ก่อน โอเคมา แพ็คที่สองครับผมขอขอยนขอยนโฉมสักใบหนึ่งเถอะ จัดมาลูก จัดมา ขอยนโฉมสักใบหนึ่งเถอะ เอโต้ไอสัตว์เอ้ยถ้าได้ฟุตบอลฟุตทุย FUT Birthday นี่เฮแล้วเนี่ย โอ้โหกูว่ากูไม่น่าจะได้ว่ะดูทรงแล้ว กูว่าทรงกูนี่ไม่น่าจะได้ว่ะ ไม่น่าจะได้ว่ะ โอเคแพ็คที่สามครับผมแพ็คที่สาม จัดมาให้หน่อยลูกจัดมาหน่อย ค้างนิดนึงโอ้โห โอ้ ยากว่ะ อย่างนี้ยากแล้วว่ะ ดูทรงแล้วไม่น่ามาครับผม เอ้ยแต่อะไรก็ไม่รู้ แพ็คที่สี่ครับผม มาลูกมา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  มาหาพ่อหน่อยลูกมาหาพ่อหน่อย โอ้ยเหี้ย ซาฮา เหี้ยสงสัยจะไม่ได้ว่ะ โธ่ แพ็คสุดท้ายครับผมแพ็คสุดท้ายนะแพ็คสุดท้าย มา อ้าว สีเงินนี่เหี้ย สีเงิน สีทองก็ไม่ได้สีเงิน ไอ้เหี้ยสีเงินไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยคือ ได้สีเงินน่ะคือจริงๆมันต้องเป็นสีน้ำเงินทองครับผมมันถึงจะแพง โอ้ยบักหามเอ้ย <laughs> กูเขียมไอสัตว์ เก็บไว้ก็ได้วะเหี้ยอุตส่าห์ได้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อุ๊ยจอยเกือบร่วงโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกันใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครไม่กดติดตามเพจแล้วก็กดติดตามแฟนเพจด้วยแล้วก็ฝาก follow ช่อง Twitch ด้วยครับผมเดี๋ยวนี้จะสตรีมใน Twitch นะเดี๋ยว หลังจากนี้จะสตรีมใน Twitch โอเคฝาก follow ช่อง Twitch เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว รอพวกแพ็คห้าหมื่นแพ็คแสนอะไรอย่างงี้มาเลยเดี๋ยวเราค่อยจัดโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมากครับ สัตว์เอ้ยต้องจูนเลยที่ได้สีเงิน